สวัสดีครับ เพื่อนๆ ที่รักและชื่นชอบ กับตัวเลขนะครับคลิปนี้เป็นคลิป เฉพาะ หวยฮานอยนะครับเฉพาะหวยฮานอย แต่ก่อนอื่น ต้องขอ ขอบพระคุณและขออนุโมทนา บุญด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญ ซึ่งท่าน ผู้มีจิตศรัทธา ส่งเงินมาทำบุญ ร่วม เป็นประธานและร่วม เป็นกรรมการหรือเจ้าภาพ ร่วมนะครับ ก็เพิ่มมาอีก สองท่าน ก็คือท่านที่ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดคือ เข้ามายี่สิบแปด ท่านแล้วนะครับแต่ว่ายี่สิบแปดนี้ มาจากชุมพรนะครับมาจากชุมพรอยู่ ไอ้ตรง แยกปฐมพรนะครับแยกปฐมพรที่จะเข้าชุมพร ร่วม รวมกันหลายๆท่านนะครับก็มี คุณ ทีคำพร สนั่น แสงคุณกฤษพันธ์สนั่นแสงคุณ สุภาคินีสนั่นแสง คุณสุรชัยขันธุรีคุณหลินแก้ว นาบอน คุณอ้อย คุณอ้อยและคนงาน ร่วมกัน เป็นเจ้าภาพกฐินนะครับ หนึ่งพัน บาทก็ขออนุโมทนา สาธุในบุญกุศลที่ท่านได้ร่วม กันเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับ อีกท่านหนึ่งก็คือคุณบุญชู ธรรมเนียมดีนะครับ คุณบุญชูธรรมเนียมดี นี่อยู่เขต ราช อยู่ลาดพร้าวเขตจากกรุงเทพนะครับ ร่วมเป็นประธาน หนึ่งพัน บาทและสามสิบลำดับที่สามสิบนะครับคุณ จำนงรักสนิท อยู่เดอะวินนะครับเดอะวินหมู่บ้านเดอะวิน ถนนมิติใหม่ มีนบุรีกรุงเทพนะครับร่วมบริจาค เป็นเจ้าภาพ ส่งเงินมาสร้างบุญเป็นเจ้าภาพนะครับกฐินสามัคคีวัดหนองขุ่น ก็สามสิบ สามสิบท่านแล้วนะครับสามสิบท่านแล้ว ที่ได้ส่งเงินมาร่วมกันทำบุญนะครับที่ได้ส่งมาร่วมกันทำบุญ ผมขออนุโมทนาทาน อนุโมทา <laughs> นาบุญในครั้งนี้ด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยทุกๆท่านนะครับ สัทธาทานังอนุโมทามิ สาธุสาธุและสาธุครับ ส่วนใคร จะร่วมนะครับจะร่วมเป็น ร่วมกันบริจาคเงิน หน้าต่างกุฏิของพระอาจารย์ดำนะครับสิบบาทยี่สิบบาทได้นะครับยี่สิบบาทยี่สิบบาทได้เดี๋ยวว่าจะทำไม่ได้สามสิบบาทสี่สิบบาทได้หมดได้หมดนะครับทำบุญร่วมกันสร้างหน้าต่างไว้เกิดชาติหน้าฉันใดหรือว่าชาตินี้ ท่านบางคนถูกสาปนะครับเหมือนบ้านถูกสาปสร้างไว้สิบปียี่สิบปีหน้าต่างไม่มีครับเอาไม้ไปปิดไว้มั่งเอาสังกะสีไปปิดไว้มั่ง นั่นนะฮะคือบุญ บุญของเราที่สร้างบ้านไม่เสร็จ สร้างบ้านไม่เสร็จมีบ้านแต่บ้านไม่เสร็จนะฮะผมเห็นผมขับไปทั่วประเทศเห็นเยอะนะฮะเห็นเยอะ และบ้านก็เก่ามากแล้วด้วย แต่ว่า <laughs> หน้าต่างไม่มีเอาไม้ไปปิดไว้เอาสังกะสีไปปิดไว้บางบางที่นะฮะเอาเสื่อลำแพนไปปิดไว้นี่คือ เอ่อคือบุญของเราที่ยังขาด หน้าต่าง ประตู แม่ผมสอนไว้ว่าถ้าเจอวัดเขาปิดทองฝังลูกนิมิต ก็ให้ร่วม หนึ่ง หลังคาโบสถ์สอง ประตูหน้าต่างนี่แหละครับให้ทำไว้แล้วก็ใช้หนี้ธรณีสงฆ์ ผมจะทำประจำนะฮะใช้หนี้ธรณีสงฆ์อย่างสมมุติไม่สมมุติอะผมไม่เอามาจริงๆอะผมเอามะนาวมา ที่วัดเนี่ยมีมะนาว ผมก็ไปเอาสิบยี่สิบลูก ถวายท่านไปร้อยหนึ่ง ที่จริงมันไม่ถึงหรอกอย่างเก่งก็ยี่สิบบาทเพราะที่นี่มะนาวถูก ผมก็ถวายท่านร้อยหนึ่งไปเอามะม่วงมากินหน่อยหนึ่งไอ้แก้วมั่งอะมะม่วงแก้วมะม่วง พิมเสน อ่ะผมก็ไปถวายท่านร้อยหนึ่งเอามาห้าหกลูกผมก็ถวายท่านร้อยที่เหลือก็ทำบุญไปอืม ท่านจะไม่เอาผมบอกไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวมันติดเดี๋ยวมันเข้าไปใน <laughs> ชาติหน้าผมต้องไปใช้หนี้ตายเลยไปเป็นเปรตเอาของวัดมากินเออเอาของวัดมากินไม่ได้ขออนุญาตอันนี้ผมซื้อนะซื้อนี่แหละ ทำอะไรผมละอายต่อบาปคือเกรงกลัวนะฮะคำว่าเกรงกลัวก็ละอาย นะฮะ ละอายต่อบาปความระลึกได้อะไรพวกนี้ผมจะอยู่ในจิตสำนึกผมเสมอ ก็ จะเข้ามาบัญชีผมก็ได้นะครับหรือส่งไปทางวัดได้ส่งไปทางวัดท่าน บอกเจตจำนงไม่ได้นะครับถ้าส่งมาทางผมเนี่ยได้ท่านบอกว่าร่วม เป็นเจ้าภาพสร้าง หน้าต่างประตูกุฏินะครับเป็นประตูหน้าต่างกุฏิ ปีเนียมนะครับปีเนียม ท่านอาจารย์บอกว่าสองหมื่นกว่า ก็คิดว่าคนละสิบบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวก็ได้สองหมื่นถ้าไม่พอนะผมเอาแค่งวด จากวันนี้ ไปถึง วันที่สิบเจ็ดนี้แหละ เอาแค่นั้นแหละใครจะทำก็ทำถ้าเลยจากวันที่สิบเจ็ดไปแล้วผมไม่รับนะอันเนี้ยแล้วผมจะทำถ้าไม่พอเดี๋ยวผมจะเอาเงินของผมทำไปเลย ถ้าไม่พอเกิดได้มาสักสามสี่พันเนี่ยท่านบอกว่าสองหมื่นกว่า เงินที่เหลือผมทำเอง ผมทำเองนะครับ นี่คือ <laughs> จิตใจของผม ใครจะร่วมก็ร่วมนะครับเชิญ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 ทุกท่านนะครับเชิญทุกท่าน อ่าลืมบอกไป ฮานอย ที่ผมส่งให้สมาชิกและ ลง YouTube มาเรื่อยๆเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบเนี่ย เข้าทุกวันนะฮะ แล้วก็เนี่ยผมจะให้ดู ผมให้วิ่งหกกับเจ็ดใช่ไหมฮานอยพิเศษ หวยออก <laughs> เนี่ย เจ็ดเจ็ดบนหกแปดล่างนะ วันที่เท่าไหร่อ่ะนั่นน่ะดูเอาฮะวันที่วันที่เจ็ดหรือเปล่าไม่รู้ สงสัยวันที่เอาวันที่ห้าเดือนเจ็ดเนี่ยนะ วันที่ห้าเดือนเจ็ดปีหกสี่ให้วิ่ง พิเศษหกกับเจ็ดหวยออก <laughs> แปดเจ็ดเจ็ดหกแปดเข้าทั้งล่างทั้งบนเลยไหมฮะ แล้วก็มาอีกวันหนึ่ง
Three
อีกวันคือเมื่อวันศุกร์นะฮะปกติให้วิ่งห้ากับหก หวยออกเนี่ยปกตินะฮะแต่ว่าพิเศษไม่เข้าพิเศษเข้าตัวห้าเก้าไอ้เก้าห้า แต่ว่าปกติให้ผมให้วิ่งหกกับห้าหวยออกห้าเก้าฮะ หวยออกห้าเก้าตรงๆเลย <laughs> หวยออกห้าเก้าตรงๆเลย เอ่อที่เข้ามาใหม่ได้ทุนคืนเลย เมื่อวานนะเมื่อวาน เมื่อวานนะฮะวันที่เจ็ด วิ่งศูนย์กับเก้าไม่เข้านะครับพิเศษไม่เข้าแต่ว่าผมให้วิ่งปกติวิ่งแปดกับเก้า และเป็นไงฮะแปดกับเก้าหวยออก เดี๋ยวให้ดู <laughs> เนี่ยหวยออก หวยออกปกติแปดกับเก้าตรงๆเลยนะครับออกแปดกับเก้าตรงๆเลย ครับ แล้วก็ ในนี้ก็มีแปดกับเก้า นะฮะตรงๆไหมฮะตรงๆไหมแต่ไม่ได้อยู่ในสีเหลืองนะ นี่คือคือฮานอยของผมที่ไม่มัดรวมนะฮะไม่มัดรวมผมไม่มัดรวมในถาด ใครจะว่าก็ว่าไงก็ว่าไปเถอะ <laughs> ผมไม่มัดรวมกับใครก็หรอก เออสี่ฮานอยมัดรวมโอ้ให้ตัวเดียวเข้าทุกงวดเนี่ย <laughs> เข้าทุกงวดเนี่ยไม่รู้ว่ามามามาน้อยไหนไม่รู้ละ เออหรือล่างหรือบนก็ไม่รู้ <laughs> ให้กันแบบนี้ วันนี้นะฮะวันนี้ฮานอย เดี๋ยวสักเดี๋ยว หาก่อน <laughs> เอาสมุดใหม่มาทำอ่าอ่าอ่า เอาสมุดใหม่มาทำฮานอยแล้ว นี่นะฮะสมุดใหม่ ทำมาได้สี่งวดแล้วเนี่ยตั้งแต่วันที่ห้าวิ่งหกเจ็ดพิเศษ เอ่อ แล้วก็มาวิ่ง ห้ากับหกหวยออกห้าเก้านะครับห้าเก้าให้วิ่งห้ากับหกหวยเข้าล่างเข้าบนนะ แล้วก็ เมื่อวันซืนให้วิ่ง เมื่อวันซืนให้วิ่งอะไรฮานอย อ๋ออันนี้ ฮานอยวันที่เจ็ดให้วิ่งศูนย์กับเก้าไม่เข้านะครับเข้าแปดเก้า เข้าแปดเข้าเก้าปกตินะครับที่ที่ให้ดูเมื่อกี้ ส่วนวันนี้นะครับวันนี้อ่ะดูกันได้ให้เต็มตา แต่วันนี้ จับน้อยๆหน่อยนะครับจับจับน้อยๆหน่อย เออ พิเศษวิ่งหนึ่งและสองก็ตามนั้นนะฮะ แคปไว้แคปไว้ ปกติวิ่งสามกับห้าระวังสอง <laughs> นั่นฮะชุด ชุดก็มีอยู่เท่าไหร่ละแปดชุด แปดชุด ถ้าเอาสามก็มีอยู่ สี่ชุดห้าก็มีอยู่ สี่ชุด เหมือนกันฮะท่านเลือกเอา เน้นวิ่งนะครับอย่าไปกลัวเหนื่อย หาค่ากับข้าวต้องวิ่ง แต่หาหาค่ากับข้าวให้กับให้ให้กับเจ้ามือ ต้องเล่นตัวเจาะฮะ ใครที่เล่นตัวเจาะ ผมไม่รู้นะ อาจารย์อื่น ผมว่าเจ๊ง <laughs> ผมว่าเจ๊ง อย่างวันที่ยี่สิบเก้าอ่ะโอ้โห คุยในรถ ไม่รู้ว่ากี่นาทีนะ ให้สอง สองทั้งสี่หน่อยมัดรวม ไม่มีสักหน่อยหนึ่ง สองไม่มาเลยอ่ะไม่พูดถึงนะ งวดนี้มาแซวกันอีกแล้วอ่ะ <laughs> ลงเล่อีกแล้วพวกหนาวเอาไปอั้นกันอีกแล้วนะหนาวแต่ผมไม่หนาวหรอกไม่โกงกับผม ไม่หนาวหรอก ผมวิ่งข้างบนก็ไปอย่างข้างล่างก็ไปอย่าง ไม่ใช่โอ้โห สามตัววิ่งล่างวิ่งบนเลยถ้าก็ไปหกตัวเลยอ่ะ หลุดยากแต่ว่าก็มีหลุดเหมือนกันอ่ะ วิ่งยังไงก็เสียตังค์สามตัววิ่งบนล่างเนี่ยวิ่งยังไงคุณวิ่งมาเสียตังค์ ใช่ไหม บางท่านอาจารย์ให้วิ่งให้เลขวิ่ง จะยืนมาหรือมายังไงผมไม่รู้หรอก แต่ท่านให้ผิดแล้วมาลงถูก <laughs> น่าเกลียด แล้วให้ตั้งเนาะ เลขวิ่งอะไรทำสูตรแต่ละสูตรมีอยู่ห้าตัว หกตัวสี่ตัวนั่นมันเลขวิ่งเหรอ จริงๆนะ มันไม่ใช่ เลขวิ่งเขาให้แค่สองตัวสองตัวมาตัวสองตัวมาสองตัว เอาแบบนี้ดีกว่าไปหลอกเขาเลยฮะ <laughs> เอาสี่สูตรมาชนกันพอสุด <laughs> พอสุดอัดผิดด้วยนะอัดผิดเออพอหวยออกแล้วกูถูก บนให้วิ่งสองกับแปด ล่างวิ่งหนึ่ง พอหวยออกสองเก้า ที่ไหนได้เปลี่ยนคำพูดให้วิ่งล่าง สองกับแปดละ <laughs> ให้วิ่งสองกัน กันแปด พอหวยออกข้างล่างสองเก้า อ๋อเปลี่ยนเป็นให้วิ่งสอง ไอ้ไอ้สองสองกับแปดล่างอะ ผมแคปไว้หมดอะคุณอย่ามาเถียงผมเลย เถียงผมไม่ได้หรอก ถ้าถ้าเถียงเดี๋ยวลงเอามาลงคลิปให้ดูเลยว่าจริงหรือเปล่า ครับ คลิปนี้โปรดดูเพื่อความบันเทิงนะครับขอให้ทุกท่าน ที่เข้ามาชมคลิปนี้ เอาฮานอย ไปหาข้าวกับข้าวและได้ โชคได้ลาภกันทุกๆท่านนะครับ แต่อย่าลืมว่าหวยมีผิดมีถูกนะครับหวยมีผิดมีถูกถูก คลิปนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ